ศาลา13หลอนทางบ้าน เรื่องแรกที่เราจะเล่ากันนี้ ส่งมาจากคุณวรากรสาริกา ชื่อเรื่องว่า มาทางนี้ เรื่องนี้ เกิดขึ้นมาประมาณต้นปี59วันนั้นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม ผมทะเลาะกับแฟนในระหว่างทาง ที่กำลังไปส่งเธอที่หอพัก เราทะเลาะกันตลอดทาง จนตัวผมเองเริ่มรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ คงไม่ดีแน่เลย จึงตัดสินใจจอดรถริมทาง และพูดกับเธอว่า ถ้ายังไม่หยุดทะเลาะ จะไล่ลงจากรถ เมื่อเธอได้ยินแบบนั้น เธอคงรู้สึกไม่พอใจมากขึ้นกว่าเดิม เธอได้เดินลงจากรถไปทันที ซึ่งตอนนั้นเวลาประมาณ ตีหนึ่ง ถือว่าดึกมากๆถนนหนทางก็ดูน่ากลัว ผมทำได้แค่ขับรถตามเธอ และบอกให้เธอรีบขึ้นรถ เธอเดินเร็วขึ้น เหมือนไม่สนใจคำพูดของผม จนตัวผมเองคิดว่า ต้องออกอุบายอะไรสักอย่าง ผมจึงตะโกนหาเธอ เธอ เส้นเนี่ยผีดุนะ ระวังผีรากลงข้างทางซะละ เธอถึงกับชะงัก กับคำพูดที่ผมพูด และยอมขึ้นรถมากับผมแต่โดยดี เมื่อเธอขึ้นมารถ ก็ถามผมว่า เส้นเนี่ยมีผีจริงๆหรอ ด้วยความที่ผมปากร้ายพอสมควร เลยตอบเธอกลับไปว่า จะไปกลัวอะไร ถ้ามันโผล่มานะกูจะเตะเขาให้ แล้วเรา ก็พากันออกจากถนนเส้นนั้นอย่างปลอดภัย โดยที่ไม่มีสิ่งผิดปกติอันใด เมื่อผมไปส่งแฟนเรียบร้อย ตัวผมเองก็ไม่ได้ไปไหน แอบมานั่งเล่นที่หอเพื่อนต่อ เรามีกันทั้งหมด5 คน ซึ่งรวมผมด้วย ตอนนั้นก็เวลาประมาณตี 3อยู่ๆก็รู้สึกปวดแขนโดยไม่ทราบสาเหตุ จากอาการที่เกิด มันปวดมาก จนลามขึ้นมาที่หัวไหล่ ทุกอย่างมันเริ่มหนักขึ้น จนทนไม่ไหว เพื่อนผมหมดทุกคน รีบกันพาผมไปส่งที่โรงพยาบาล เพื่อตรวจเอ็กซเรย์ต่างๆห้องตรวจมันเป็นห้องกระจก สามารถมองคนจากด้านนอกได้ ผมเห็นเพื่อนทุกคนกำลังนั่งรอผมอยู่ที่หน้าห้อง เมื่อตรวจเสร็จ หมอก็ให้ออกไปข้างนอก เพื่อรอหมอเรียกอีกครั้ง แต่ออกมาแล้ว กลับไม่เจอใครเลย เมื่อมองไปอีกทางที่เป็นลานจอดรถ ซึ่งมันก็ยืนกันอยู่ เลยไม่ได้คิดอะไร เพื่อนๆคงอยากออกไปเดินข้างนอกละมั้ง แต่พอผมละสายตาจากเพื่อนผมไม่ทันไร ก็มีเสียงเรียก มานี่มานี่ เดินมาถึงนี่เร็ว ซึ่งในความคิดตอนนั้น ก็ถามกับพวกมันว่า กูปวดแขนขนาดนี้ แล้วยังจะให้เดินไปอีก ด้วยความโมโห เลยตะโกนกลับไปว่า ไปทำอะไรวะ พวกมึงอ่ะต้องมานี่ แต่พอตะโกนไป กลับได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก เป็นการตอบกลับมา ซึ่งสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้น คือเพื่อนผมมันก็เดินออกห่างไปเรื่อยๆซึ่งตอนแรกก็จะลุกตามไป แต่เสียงประกาศทางโรงพยาบาลดังขึ้น คุณหมอเรียกผมพอดี และคิดว่าเพื่อนๆของผมแกล้งมากกว่า เมื่อผมได้ตรวจผลและกำลังจะกลับ เพื่อนก็เดินมาอีกด้านของโรงพยาบาล และมาถามผมว่า เป็นไงบ้าง ผมตอบคำถามพวกมันด้วยความโมโห คือพวกมึงอ่ะเดินหนีกูไปไหนกัน มึงก็รู้ว่ากูเจ็บอยู่ พอเพื่อนได้ยินผมพูดแบบนั้น พวกมันก็ดูงงๆและก็ตอบกลับมาว่า เฮ้ย ไม่ได้ไปไหนเลยนะเว้ย นั่งรอกันอยู่ที่เดิม ซึ่งทุกอย่าง กลับทางกันไปหมด เมื่อได้ฟังเพื่อนเรา พวกมันเห็นผมเดินไปอีกด้าน และยังตะโกนมาว่าให้ไปหา แต่พวกมันบอกว่า ไม่ได้ห่างกันเลย และไม่ได้เดินไปด้วย และคิดว่า เดี๋ยวผมก็เดินมาหาเอง แต่ทุกอย่างดูผิดสังเกต มันนานผิดปกติ พวกมันหนึ่งในนั้น ก็เดินมาดู เห็นว่าผมนั่งรอหมอเรียกอยู่ ซึ่งคืนนั้น ก็ไม่รู้คำตอบของทั้งหมดคืออะไร เลยปล่อยผ่าน คงเป็นเพราะเราอาจจะเข้าใจผิดไปเอง แต่เรื่องที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ ผลตรวจที่ออกมา กล้ามเนื้อตั้งแต่แขนจนไปถึงหัวไหล่ฉีก เหมือนกับคนไปยกของหนักๆมา ซึ่งก่อนหน้านั้น ตัวผมเองก็ไม่ได้ยกของหนัก และแอบจุกคิดได้ว่า หรือจะเป็นเรื่องที่ผมปากพล่อย และทำไมอยู่ๆต้องเกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้กับผม จึงตัดสินใจว่า จะต้องขับรถไปดูถนนทางนั้นให้มันรู้แล้วรู้รอด ซึ่งได้ไปรู้มาว่า ถนนเส้นนั้น เคยมีคนตายเยอะ ทั้งอุบัติเหตุ และการฆ่าตัวตาย เรื่องต่อมา ถูกส่งมาจากคุณยงยุทธ ชื่อเรื่องว่า ล้อเล่นผิดที่ เรื่องมันเกิดมาเมื่อหลายเดือนก่อน เหตุการณ์ก็คือ ที่ที่ผมอยู่ปัจจุบัน คือห้องเช่า พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง อยู่สี่แยกใจกลางเมือง มีรุ่นน้องคนหนึ่งโทรมาหาผม ผมเองก็รับสายและคุยกัน รุ่นน้องคนนี้ แต่ก่อนสนิทกันมาก เรื่องที่เราคุยกันวันนั้น มันถามผมว่า สุดสัปดาห์นี้ พี่ว่างไหม ผมก็ตอบกลับไปว่า เออ ว่าง มีอะไรวะ คือมันจะมาขอค้างคืนด้วย เห็นว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ แต่มันไม่ได้มาคนเดียว จะพาแฟนมาด้วย ผมก็คิดว่าตัวผมเองไม่ติดอะไร แต่มีผู้หญิงมาด้วย ผมก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อย อีกอย่าง น้องคนนี้มันชอบเล่นอะไรแผลงๆนิสัยห้ามๆผมก็เลยตอบแบบขอไปทีว่า เออ ให้มันมาได้ ผ่านไปจนถึงตอนเย็น ผมขอแทนชื่อรุ่นน้องคนนี้ว่าเอ เมื่อมีเสียงเคาะประตู ก็รู้เลยว่าเอมา สภาพกึมๆนิดๆผมก็เปิดประตู ช่วยหิ้วข้าวหิ้วของที่มันเอามาด้วย เฮ้ย มึงคิดอะไรเนี่ย มาขอค้างห้องกู แล้วก็พาแฟนมันมาด้วย มันก็ส่ายหน้า ผมก็ไม่ได้เล้าหรือมัน มันกับแฟนดูเกรงใจผมมาก มันกับแฟน ปูที่นอนข้างๆเตียงของผม หลังจากที่ผมพูดคุยกับมัน ก็เลยขอตัวไปทำงาน ในขณะที่ผมก็วุ่นอยู่กับงานจนดึก ช่วงตอนนั้นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน จู่ๆไอ้เอ ก็ลุกพรวดขึ้นมาแล้วร้อง ผมก็สะดุ้งเล็กน้อย และถามว่ามันเป็นอะไร เอ๊ะ เป็นเลยวะ มันก็หันซ้ายหันขวาสักพัก และผมสังเกตเห็นว่า เหงื่อการออกไหลทั่วไปทางใบหน้า เปล่าพี่ ไม่มีอะไร มันตอบแค่นั้น แล้วก็ล้มตัวลงนอน ส่วนแฟนของมัน ก็หลับสบายไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตัดมาตอนที่ผมก็หลับ แล้วมาตื่นตอนตี 3ผมนอนดึก แต่ก็ชอบตื่นแต่เช้า มองดูไอ้เอกับแฟน นอนกันตามปกติ ผมออกไปซื้อของกินของใช้เหมือนที่เคยทำ และเมื่อกลับมาที่ห้องเปิดประตู ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมเปิดประตูห้อง พร้อมกับหิ้วของยังไม่ทันได้วาง ไอ้เอก็ลุกพูดขึ้นมาอีกครั้ง ผมเองก็ตกใจ วางข้าวของได้ ก็เดินไปเขย่าตัวมัน แล้วก็ถามมันว่า ไอ้เอ ตกลงมึงเป็นอะไรวะ มันก็หันซ้ายหันขวาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ผมใจหวั่นๆก็คือ เหงื่อมันออกเยอะมาก ผมเลยถามมันไปอีกว่า เอ มึงเล่นอะไรของมึง เล่นไม่เป็นเรื่องอีกแล้วใช่ไหม มันหันมามองหน้าผม กระพริบตา ก่อนที่มันจะเล่าย้อนไปตอนเย็น มันไปแวะกินข้าวหลังข้างห้องพักตามปกติ พอมาถึงหน้าทางเข้า มีศาลเก่าๆอยู่ ด้วยความที่เอมันกึ่มๆมันมองเห็นศาล ก็เลยนึกอยากแกล้งแฟน หันมาพูดกับแฟนมันว่า มีศาลด้วย ผีหลอกแฮ่ มันพูดเสร็จ ก็หันมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่แฟน พอตกดึก มันก็นอนฝันว่า มีคนแก่ๆผู้หญิง ยืนก้มหน้าอยู่ข้างศาลนั้น พอมันเดินเข้าไปใกล้ๆผู้หญิงคนนั้นก็เงยหน้า แลบลิ้นและพูดว่า แฮ่ ผู้หญิงคนนั้น มีในตาสีขาวโพลน แถมลิ้นของเธอ ก็ยาวผิดกับคนทั่วไป ไอเอมันเลยสะดุ้งตื่นครั้งแรก คิดว่าไม่มีอะไร แต่พอมาครั้งที่สอง มันก็ฝันเหมือนเดิม มันเริ่มกลัว ก็เลยไม่นอนอีก มันบอกว่า ไม่อยากฝันแบบเดิม ผมเองก็นึกสงสารน้อง ก็เลยบอกให้ไปจุดธูปขอขมาเขา ไปทำบุญกรวดน้ำมันก็เหมือนจะไม่ฟังสิ่งที่ผมบอก ผมก็เลยพูดกับมันไปว่า มึงฟังสิ่งที่กูจะเล่าให้ดีนะ ศาลตรงนั้น คนที่อยู่มาก่อนเขาบอกว่า เคยมีผู้หญิงมาผูกคอตาย ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้น ต่อมาอีกไม่กี่เดือน อยู่ๆก็มีรถยนต์ขับรถพุ่งมาชนต้นไม้ ที่ที่เดียวกับที่ผู้หญิงผูกคอตาย เหตุการณ์นั้น คนขับตายคาที่ คนแถวนั้นเขาก็เลยตั้งศาล เอาของมาเซ่นไหว้ แต่เรื่องที่น่ากลัว มันยังไม่เพียงเท่านี้ ป้าร้านอาหารที่เอมันไปกินเขาบอกว่า มีลุงขี้เมาคนหนึ่ง ไปยืนต่อว่าศาล จู่ๆก็มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาไม่ได้เร็วมากนัก คนเขาเห็นกันว่า อยู่ๆรถมันก็หักเลี้ยวไปชนลุง กระเด็นคอหักตายอยู่ตรงหน้าศาล ป้าบอกว่าป้าเห็นกับตา พูดและยังขนลุก ต่อมารู้ที่หลังก็คือ คนขับรถเก๋งคนนั้น โดนจับแล้ว ทางญาติก็ไม่คิดจะสู้คดีความเลย ตอนแรกผมฟังก็อึ้งไปสักพัก ไม่คิดว่าจะไม่ได้ยินเรื่องที่ฟังและน่ากลัวแบบนี้ ซึ่งคนที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือไอ้เอ พอเล่าทุกอย่างที่รู้มาให้เอมันฟัง ก็ยอมไปขอขมาศาล และไปทำบุญกรวดน้ำพอออกมาจากวัด ก็เตรียมตัวกันกลับ ผมเลยพูดประโยคนึงกับมันว่า เอ มึงนี่โชคดีนะ ที่เจอแค่ในฝัน แล้วผมก็จับไหล่มันเบาๆ เรื่องสุดท้าย ถูกส่งมาจากคุณสดานนท์ ผู้ชื่นศรี ในชื่อเรื่องว่า ยันแดงทุกห้อง หลังจากที่ผมจบม.ปลายที่กรุงเทพแถวดินแดง ผมสอบเข้าไม่ติด เนื่องจากไม่ชอบอ่านหนังสือ จึงตั้งใจว่า จะกลับไปเรียนสายอาชีพแถวบ้านเกิดกับน้องสาว เพื่อรอสอบใหม่ในปีหน้า แต่ก็ได้มามีแฟนซะก่อน ในระหว่างเรียน เราทุกคนก็ช่วยกันหาหอพักแถวที่เรียน สุดท้าย ก็ได้ไปเจอบ้านเช่าหลังหนึ่ง มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ ทุกอย่างลงตัวมาก แต่ผมมีหนึ่งอย่างที่แปลกใจ เพราะคนที่มาเช่าอยู่ก่อนหน้านี้ ทำไมไม่เช่าบ้านหลังนี้ แต่กลับไปพักเป็นห้องกับเจ้าของบ้าน ซึ่งราคาบ้านกับห้องเช่า ก็ราคาไล่เลี่ยกัน แต่ที่แปลกใจไปกว่านั้นก็คือ หน้าประตูทางขึ้น มียันสีแดงติดอยู่หน้าห้องนอน อีกทัก2ห้อง ก็มียันแดงติด ซ้ำร้าย ห้องน้ำก็ยังมียันแดงติดเช่นกัน เราทุกคนไม่ได้คิดอะไร เลยตกลงเช่าบ้านหลังนี้ ซึ่งตัวบ้าน เป็นบ้านยกสูง และอยู่ใกล้รางรถไฟ เราทุกคนอยู่มาได้ไม่นาน คืนหนึ่งประมาณ2 ทุ่ม มีคนมาเรียกผมที่ข้างล่าง เป็นเสียงผู้ชาย ผมก็นอนฟังกับแฟนว่าใครมาหา แต่แม่ผมเคยบอกว่า เวลากลางคืนอย่าขานรับ หากมีใครมาเรียก ผมเลยไม่ได้ขานรับในครั้งแรก แล้วก็มีเสียงเรียกผมเป็นครั้งที่สอง ผมจึงเปิดประตูไปดูให้แน่ใจ ทุกอย่างว่างเปล่า ไม่มีใครเลย แฟนถามว่า ใครมาเรียกผม ผมก็เลยบอกไปว่าน่าจะเป็นเพื่อน แต่วิ่งหนีหายไปแล้ว ทั้งที่ความจริง เพื่อนของผมทุกคน ยังไม่มีใครรู้เลยว่า ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ และเจ้าของบ้านเช่า ก็ยังไม่รู้จักชื่อเล่นผมด้วย อยู่มาไม่นาน ผมก็ทะเลาะกับแฟนเกือบทุกวัน ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ใจร้อน แต่พอมาอยู่ที่นี่ มันเหมือนมีความร้อนรุ่มในใจ มีวันหนึ่ง น้องสาวผมกับโดนพัดลมบันดาลหล่นใส่ในห้องนอน น้องสาวผมก็บอกว่า หนูว่ามันแปลกขึ้นทุกวัน วันไหนผมไม่อยู่บ้าน น้องสาวก็บอกผมว่า ได้กลิ่นเหม็นสาบ รวมทั้งเสียงอะไรไม่รู้ วิ่งไปมารอบบ้าน ไม่ได้นอนกันเลยทั้งคืน ผมก็เจอเช่นกัน เวลาอยู่บ้านคนเดียว เรื่องการโดนผีอำ ผมเจอเป็นประจำแต่ที่ทำให้ผมอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วก็คือ มีวันหนึ่ง หลังจากผมกลับมาจากเรียน ผมนอนเล่นอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็โดนผีอำอีก ครั้งนี้เหมือนครั้งก่อนๆที่ทำให้ใจผมแทบหยุดเต้น เพราะผมหันไปข้างๆก็เจอผู้หญิง ใส่ชุดขาวหันหน้ามาชนกับผมพอดี ผมร้องเสียงหลง และรีบบอกทั้งบ้านว่า ผมต้องย้ายออกด่วน ถ้ายังดึงดันจะอยู่ ต้องมีวันไหนที่ผม ต้องไหลตายไปก่อนแน่ๆผมอยู่ที่นี่ในเดือนกว่าๆก็ไปขอเลิกเช่ากับเจ้าของบ้าน ซึ่งยังไม่หมดสัญญา เจ้าของบ้านก็ถามถึงสาเหตุ ผมบอกว่า ผมเจอหนักมาก หากอยู่ต่อ ผมคงต้องตาย เจ้าของบ้านก็เลยคืนค่ามัดจำให้ โดยที่ไม่ได้โต้แย้งอะไรเลย ผมเลยมั่นใจว่า ต้องมีอะไรแน่ๆที่บ้านหลังนี้ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป